สวัสดีครับพบกับช่องaenอีกแล้วนะครับสำหรับช่วงกักตัวนี้นะครับหลายๆท่านนะครับลืมเลยนะฮะลืมไปเลยว่ายังมีรถอยู่ <laughs> นะฮะ ถ้าคุณลืมทำนะครับลืมทำสิ่งเหล่านี้นะครับนะอาจทำให้รถคุณพังได้นะครับ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอันดับแรกนะครับนะ ก้มดูใต้ท้องรถก่อนนะครับนะก่อนจะสตาร์ทก่อนจะอะไรนะครับก้มดูใต้ท้องรถก่อนมีอะไรหยดอยู่หรือเปล่านะถ้ามีเราต้องมาพิจารณาดูนะครับว่ามันคืออะไรนะมันคือของเหลวชนิดไหนนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเบรกหรือว่า น้ำหม้อน้ำนะครับน้ำระบายความร้อนนะแล้วก็ไล่สาเหตุไปนะครับอันดับแรกนะครับเช็คน้ำมันเครื่องนะ น้ำมันเครื่องหายไหมน้ำมันเกียร์โดยเฉพาะเกียร์ออโต้นะครับนะ ดูนะครับยังมีอยู่ไหม นะ ระดับของเหลวระบายความร้อนยังอยู่ในขีดที่พอดีไหม นะครับส่วนน้ำปัดน้ำฝนอะไรพวกนี้นี่เรื่องปกติครับน้ำมันเบรกนะน้ำมันเบรกหายไหมพร่องไหม น้ำมันเบรกนะครับต้องบอกก่อนเลยนะฮะปกติแล้วมันจะไม่หายถ้ามันไม่รั่วไม่ซึมนะครับถ้ามันยุบลงไปเนี่ยแปลว่าพื้นที่กระบอกมันมากขึ้น นะพื้นที่กระบอกมากขึ้นหมายถึง มันอาจจะสึกนะผ้าเบรกสึกอะไรพวกนี้นะครับนะวันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องนะครับแต่ดูว่าอย่าให้มันพองไปแค่นั้นนะน้ำมัน power น้ำมัน power นะครับ ถ้าไม่รั่วไม่ซึมก็ต้องไม่หายนะฮะ จึ๊บ และนะครับอย่าลืมนะครับที่สิ่งที่สำคัญเลยนะฮะสตาร์ทรถ15นาทีถึง10นาที15นาทีนะครับแล้วแต่เรานะฮะ หากเราไม่สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะหนึ่งเลยครับแบตเตอรี่เสื่อมนะครับแบตเตอรี่ไม่ได้ชาร์จประจุขาดการชาร์จประจุเนี่ยนานๆไปนะครับพังนะฮะแล้วเราจะเสียเงินเปล่าๆนะครับสองนะครับวาล์วน้ำนะฮะวาล์วน้ำไม่ได้เปิดไม่ได้ทำงานเลยนะครับนะก็พังได้เช่นกันนะครับนะสองอย่างนี้นะครับที่จะพังก่อนเลยนะถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมไปทำกันนะครับนะทุกคันทุกบ้านนะครับขอบคุณครับ